ไปหาดูเพื่อนด้วยกันนี่แหละค่ะ ยายสาแนะนำให้เน็ต ไปหาดู เนี่ย <laughs> ไม่ทราบ เออไม่รู้นะคะ <laughs> ไก่ก็ขึ้นมาขอโทษนะคะ เออ คงจะได้ตั้งค่าดาวนะคะเพราะว่ายายสาก็เริ่มแรกก็ได้ตั้งค่าดาวแค่นั้นก็ดีใจมากแล้วนะคะ เออยังไงก็ขออวยพรให้อ่ะเน็ตผ่านอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นสตอรี่หรือว่าคลิปทุกอย่างนะคะหนูก็อย่าไปใส่เพลงเลยนะคะยายสาบอกได้แค่นี้นะหนูนิดนะกินไม่เยอะนะคะแต่วัวนี่เขากินได้ทั้งวันเลยนะคะ มันก็ทำให้คนที่เลี้ยงเนี่ยค่อนข้างจะ ลำบากอยู่มากเลยนะคะ จะดูนะคะไปเข้าไปทำปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะคะกับจะจะเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้เราได้ดีมากเลยค่ะนิดนะเป็นกำลังใจให้หนูนะคะค่ะทุกคนนะ ถึงมันไม่มีราคาตามที่เราจะได้นะคะแต่เราก็ต้องปล่อยเข้าไปนะคะเพราะว่าภาษาเป็นคนอีสานจ้าสบายดีนะคะเป็นคนอีสานขอบคุณนะคะขอบคุณมาก ที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะปล่อยลูกเข้าไปนะคะเออก็เป็นธรรมธรรมดานะคะ คนเลี้ยงกับคนอ่าคนเลี้ยงนี่ก็ยังไงอะ <laughs> ดีเลยนะคะ วัวก็มีเยอะขึ้นเยอะขึ้นค่ะทุกคน การที่เรามีวัวเยอะขึ้นเนี่ยก็ทำให้เราลำอ่าพอหายใจได้พอไปได้เรื่อยๆเราก็ทำค่ะทุกคนนะ อย่าไปทำอะไรที่ทำให้ตัวเองมีความทุกข์อึดอัดสงสัยเอ่อหรือว่าเห็ดจะออก <laughs> เจสา เจสาอยู่ที่นาค่ะเพื่อนๆค่ะอยู่ใกล้ป่าอยู่ใกล้ป่านะ เอ่อถ้าเราไม่มีรายได้อะไรเนี่ยเนาะเรามีอะไรที่พออ่าเทียบพอที่จะช่วยให้เราเลี้ยงเขานะคะทุกคน เพื่อแลกเปลี่ยน สิ่งที่เราต้องการนะคะ เราเก็บไว้แล้วก็ ไม่สามเพื่อ เอามาจุนเจือครอบครัวของเรานะคะทุกคนเนาะ ภาษาก็หวังว่า <laughs> สิ่งที่เราตัดสินใจเราอึดอัดนะคะสำหรับคนที่ทำทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงวัวหรือว่าทำนาทุกอย่างคลิปของเรามีประสิทธิภาพที่ดีนะคะรับรองว่ามันจะเป็นรายได้ของเราอย่างงดงามนะคะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนที่ได้ตั้งค่าแล้วพยายามคิดหา อยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะทุกคนนะคะถ้าเราเข้ามาตรงนี้แล้วเราต้อง พัฒนาต้น บ้านคนไหนมีลมหรือว่ามีฝนก็ส่งมาหน่อยเด้อค่ะ เทสาช่วงนี้ต้องกันค่ะเออมันจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะเพราะว่าความรู้สึกหรือว่าความเคยชินนะคะในการที่เราได้อยู่ก็หรือว่ารับชมอยู่ก็ <laughs> ฟังยายสานิดหนึ่งค่ะทุกคนนะเออเขาให้คือบ่นเรื่อง ยายสาก็อีกคนหนึ่งที่พูดเกินๆมานี่ก็พูดขอพูดถึงตัวเองหน่อยนะคะทุกคนนะ ถ้าใครเข้ามาแล้วเอ่อน่าจะเป็นเห็ด <laughs> ออกอีกแล้วค่ะทุกคนนะ เอ่อเป็นอะไรที่ทำให้เราเอ่อคล้ายๆกับว่าคนป่าคนดอน <laughs> คนป่าคนดอยนี่นะคะเอ่อจะชินกับอากาศแบบนี้นะนะคะเอ่อถ้าเป็นอบอ้าวเมื่อไหร่เห็ดออกทุกทีค่ะเพื่อนคงจะได้ตั้งค่าดาวนะคะเพราะว่ายายสาก็เริ่มแรกก็ได้ตั้งค่าดาวแค่นั้นก็ดีใจมากแล้วนะคะ เออยังไงก็ขออวยพรให้อ่ะนิดนะคะไม่เดือดร้อน ยายสาก็ไม่เดือดร้อนนะคะเพราะว่าเอาเก็บ เอาเขาไว้เยอะยายสาก็เหนื่อย <laughs> เออก็ต้องปล่อยเขาไปสร้างรายได้ก็มีดาวนะคะอันดับแรกเลยนะคะยายสาก็ผ่านมานานแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือแต่เรียวอย่างเดียวนะคะเพื่อเอ่อ เอามาจุนเจือครอบครัวของเรานะคะทุกคนนะ ยายสาก็หวังว่า <laughs> สิ่งที่เราตัดสินใจเตอร์ที่เขามีความรู้นะคะเข้าไปดูนะคะเราก็จะเอามาใช้นะเป็นประโยชน์นะคะสิ่งไหน จ้าจากความทุกข์ความยากนะคะการลำบากของแต่ละคนแต่ละคนนะคะ อาจจะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับยายสานี่ก็โอ้ เลี้ยงมาตั้งหลายก็หรือว่ารับชมอยู่ก็ <laughs> ฟังยายสานิดหนึ่งค่ะทุกคนนะเออเขาให้คือบ่นเรื่องเพื่อเออ เอามาจุนเจือครอบครัวของเรานะคะทุกคนนะ ยายสาก็หวังว่า <laughs> สิ่งที่เราตัดสินใจเพื่อเออ เอามาจุนเจือครอบครัวของเรานะคะทุกคนนะ ยายสาก็หวังว่า <laughs> สิ่งที่เราตัดสินใจคุณมากนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกให้กับยายสาในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาย้อนหลังนะยายสาเนี่ย มองหน้ามองหลัง <laughs> ลมก็ไม่มี เออ ไม่มีลมแม้แต่นิดเดียวค่ะทุกคนค่ะสู้ๆทุกท่านทุกคนนะคะยายสาก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆคะพวกเราเป็นครีเอเตอร์นะคะ พวกเราเป็นหาอะไรให้เขากินอย่างนี้นะคะถ้าเราไม่มีที่เลี้ยง มันก็ลำบากสำหรับคนที่เลี้ยงวัวนะคะ ยายสาหัวยุ่งมาก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอืมความสุข ของแต่ละครอบครัวนะนะคะ วันนี้พูดถึงว่า วันนี้ยายสารู้สึกมีความสุขและโชคดี <laughs> นะคะ เลี้ยงวัวเมื่อเช้าเนี่ย เมื่อเช้ายายสาก็เออ ยายสาก็ ได้ปล่อยเข้าไปมากที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนกับยายสามาตลอดนะคะเพื่อนๆนะยังไงก็ขอให้ปังๆมาเลี้ยงเขาได้ ก็คือเหนื่อยนะคะทุกคนนะ เออเยอะเยอะเยอะมากแล้วก็ปล่อยออกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ คอยให้กันด้วยดีเสมอมานะคะขอบคุณเพื่อนทุกอย่างอ่ะถ้าทำให้เรามีความสุข มันก็ทำให้เราไม่มีความสุขค่ะเพื่อนค่ะ เอ่อยายสาจะเน้นมากเลยเราอึดอัดนะคะสำหรับคนที่ทำทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงวัวหรือว่าทำนาทุกอย่างนะคะเอ่อ เดี๋ยวก่อนอีกไม่กี่นาทีพ่อก็รับไปสิไปรับไปเลย เออ เออรับสาวงามนะคะ เพื่อนของยายสามีแต่วัยรุ่นนะคะมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยสาวๆสวยๆทั้งนั้นนะคะขอบคุณคุณพรินสุข ก็อยากพูดบ่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะเอ่ออะไรที่มันเป็นความสุขก็อยากพูดซ้ำๆนะคะอยากฟังอพอหายใจได้พอไปได้เรื่อยๆเราก็ทำค่ะทุกคนนะ อย่าไปทำอะไรที่ทำให้ตัวเองมีความทุกข์อึดอัดเอ่อบางทีก็แล้วแต่ว่าเออเราจะว่างตอนไหนนะคะยายสาก็ถ้าว่างก็ปล่อยไม่ไม่ไม่ได้นะคือแล้วค่ะทุกคน เออมาเร็วเหมือนกันนะ <laughs> ไม่บอกว่าจะมาบ่ายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะวันนี้ยายสาสุข ก็อยากพูดบ่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะเอ่ออะไรที่มันเป็นความสุขก็อยากพูดซ้ำๆนะคะอยากฟังทำก็คือพยายามคิดคอนเทนต์ที่แบบว่าทำยังไงเราถึงจะเข้าถึงเพื่อนให้มากขึ้นได้นะคะ ยายสาก็ผ่านทุกคนนะคะทุกคนนะเราจะได้มาร่วมกันสร้างรายได้เพื่ออ มีรายได้ ใช้จ่ายในครอบครัวมันเหนื่อยไม่ไหวนะคะทุกคน ทำอะไรทุกอย่างถ้ามันไม่ไหวเราก็ต้องปล่อยนะคะทุกอย่างนะคะทุกคนนะอืมไปนะคะเพื่อนๆคะการที่เราทำอะไรไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะถ้าเรามีความทุกข์นะคะเราจะไม่ปล่อยให้ความทุกข์มาลมเล้า ในใจเลี้ยงเขานะคะทุกคน เพื่อแลกเปลี่ยน สิ่งที่เราต้องการนะคะ เราเก็บไว้แล้วก็ ไม่สาตามป่านะคะ เออมันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> บางคนบางคนสิบนาทีก็คงพอนะคะเหมือนกับทุกครั้งนะคะทุกคน ขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะคะขอบคุณมาก โอ้ยังกังวลอยู่เยสาก็พยายามไม่ไม่ไม่ใส่เลยนะคะ เอ่อให้พยายามศึกษานะคะอะไรที่มันเป็นกฎที่เขาเอ่อ ก็ออกมายืนยันตัวตนอีกหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจย้อนหลังนะคะ เอ่อขอบคุณแต่ไม่ต้องเอามาเยอะนะคะ เอามาพอสมควรนะคะส่วนมากแล้วจะต้องการน้ำฝนมากกว่าในช่วงนี้นะคะ ในช่วงการทำนานะคะบางคนเนี่ยเพื่อนบางคนไม่ได้อยู่ใกล้ป่าเหมือนยายสาอาจจะไม่รู้นะนะคะแต่สำหรับยายสาเนี่ยโอ้ ก็หรือว่ารับชมอยู่ก็ <laughs> ฟังยายสานิดหนึ่งค่ะทุกคนนะเออเขาให้คือบ่นเรื่อง ท่านนะคะที่ขอสนับสนุนและเอ็นดู ยายสามาตลอดนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไง สาวงามนะคะ เพื่อนของยายสามีแต่วัยรุ่นนะคะมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยสาวๆสวยๆทั้งนั้นนะคะขอบคุณคุณพระลินชาวเลี้ยงวัวนะคะ ยายสาก็อีกคนหนึ่งต้องลำบากเพื่อนๆก็ต้องไปหาหญ้าให้เขากินไม่ไม่ไปหาเกี่ยวแล้วก็ต้องไปหาอย่างอ่ะถ้าทำให้เรามีความสุข มันก็ทำให้เราไม่มีความสุข